วันนี้เราจะมาเปิดของกันค่ะกับ Paloy เปิดกล่องเก๋
แกะกล่อง
ชื่อช่วงอ่ะ
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันค่ะกับ Paloy แกะกล่องเก๋ พูดผิดสามรอบว่าไปแล้วอ่ะโอเคค่ะนี่คือเป็นของที่เราสะสมกันมาเปิดกันแบบจะได้ดูกันแบบแน่นๆกันไปเลยอันนี้คือสิ่งที่ส่งมาที่บ้านพลอยด้วยแล้วก็สิ่งที่ส่งมาที่ออฟฟิศด้วยเรามาเปิดก่อนเลยอันไหนดีอ่ะอันนี้แล้วกันเนาะอันนี้ทุกคนได้เปิดยัง เฮ้ยจริงเหรอ
พร้อมกันวันนี้ทั้งหมด
เราลุ้นพร้อมกันอะไรอ่ะ แมทฮิปปี้คืออะไรอ่ะน้ำมันเหรอเซรั่มเซรั่มวิตามินซีวิตามินเอต่างๆนานามิสอุ้ย packaging เขาน่ารักว่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ย ดูดิ
โอ้ยเยอะนะ
เฮ้ยหลายอันนะเนี่ยแสดงว่ามาครบเซตนะเนี่ยอ่ะอ่ะลองดูว่าเราใช้อันไหนไม่ใช้อันไหนก็นอกให้เนาะ eye cream
วิตามิน เอ วิตามินซี
อันนี้มิสค่ะแม่สุดท้ายแล้วพลอยคือเอามิสค่ะอันอื่นก็คือสามารถ <laughs> แม่ทิปปี้ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย Please read have a clean hand ค่ะคืออะไรอ่ะอ๋อคุณมันเป็น โอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารักคือมันเป็นไอ้นี่ที่ใส่แอลกอฮอล์คุณแต่ว่ามันสามารถธรรมดาแล้วเราจะซื้อแล้วเราก็คือทิ้งไปเลยใช่ปะแต่อันนี้คุณสามารถเติมใส่เองได้ก็คือเป็นแบบนี่ไงเป็นสเปรย์แต่พอหมดปุ๊บเติมเองเพราะบางคนอาจจะมีแบบอยู่ที่บ้านเป็นแพ็คใหญ่ก็เติมได้ Umbrella Land ที เอช อุ้ย อุ้ย ขอโทษค่ะนี่ไง
แต่กล่องน่ารัก
เฮ้ยกลิ่นหอมมากจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไปสั่งซื้อกับเขาเขาจะให้อันนี้มาเราจะได้เติมกันแบบง่ายๆไม่ต้องแบบเออเทลงไปแล้วก็คือเลอะเทอะไปหมดค่ะเนี้ย <laughs> มือแล้วก็เป็นแอลกอฮอล์ไปเลยค่ะอ่ะอันนี้มีอีกรสหนึ่งวานิลาเราขอเก็บแล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่รถไม่ใช่รถ
ไม่ใช่รสเพื่อคือกลิ่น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 วานิลาค่ะเราขอโทษเราขอเก็บ <laughs> อันนี้ก็ได้ค่ะ ติดตามพี่พลอยนะคะเอากล่องการทำ ดี ไอ วาย มานี่นางแบบเขียนมานางชอบช่วง ดี ไอ วาย ว่ะดูสิ ไอ จี นก ชา กร
กระเป๋า
น่ารัก น่ารักนะดูสิ อู้นิ่มมาก
อุ้ยแก้เหงาได้เนาะ
อ่ะมีอ่ะมี มีสายสั้นและสายยาวค่ะซิสนี่เราก็คืออย่างนี้ได้เป็น crush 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 นี่ คิ้วค่ะอันนี้ค่ะตาม ไอ จี เขาได้เลยนะใครอยากได้ก็คือนี่ อ่ะมาอีกอันหนึ่งค่ะอันนี้โมนาลิซาแบบ ชื่อร้านชื่อโมนาลิซาเธอคิดว่าเป็นอะไร ให้เดาให้เดา ไม่มีใครเล่นเลยเหรอ เล่นเดียวเหรอโอเค เฟอร์นิเจอร์เหรอถ้าเฟอร์นิเจอร์นี่กรี๊ดเลยนะ ไม่ใช่แหละมารองเท้าล่ะ งานเหลี่ยมคุณ
น่ารัก
ทำไมเขารู้ว่าเราใส่สามแปดอ่ะ นี่บอกบอกเขา <laughs> ๆบอกเผื่อเผื่อเขาทำไมเหมือนเออใครส่งแล้วเออทำไมเขารู้ว่าเราใส่สามสิบแปดอ่ะ
เผื่อ เผื่อครั้งต่อไป
ทุกคนค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ถ้ายากปะปะดำไม่ได้มาคู่เดียว มีอีกสองอย่าง สีสวยมาก palette เขาดีมากเลยนี่อ่ะแม่
ว่าเราการแสดงตลอดเวลา
อะ อย่างน้อยเขาก็คิดว่าเราเป็นมินิมอลบ้าง ขอเก็บสีฟ้ากับสีเนื้อแล้วกันให้อันนี้ได้ไหมอะ เพราะว่าอันนี้มันมันเหมือนสีนี้ไปอะ
ได้
อ่ะ ไปค่ะทุกคน อันนี้คือร้าน non toxic people อะ อ๋อ งานเสื้อ hoodie อ้าวหล่นค่ะ หล่นไปหมดเลยค่ะ งานเสื้อ hoodie ค่ะ นี่ค่ะ งานฮิปฮอปเนาะ เออมันมันบ่อยๆอ่ะเราได้เราถนัด บ่อยๆเนาะนึกว่าอยู่เกาหลี ดูซีรีส์อ๋อแต่อ๋อย่างแน่แล้วก็เป็นแบบ กินกิน noodle กินราเมงกินอะไร เอาสีนี้ สีเนื้อให้ สีเนื้อมันดูดูเหมือนเราเป็นคนเล่นบาสอะ เหมือนเราเล่นบาสขอบคุณนะคะส่งมาให้ อ่ะอันนี้ค่ะเบิร์นบีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่แบบปลื้มเหมือนกัน โว้
ครบทุก
ตายแล้วมีหลายรสมากลิปมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
งึบ เฮ้ย
ครบ
ฉันถือเก่งแน่แต่มือสั่นยิกเลยนะ อ๋อ มันเป็น Bee Wax ลิปมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมาจากเอตัว
ที่พึ่ง
ขี้ผึ้ง
เออ
มาจากขี้ผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อยากจะบอกว่าเก็บอันไหนดี
ที่เครียดเนี่ยที่เครียด
ที่เครียดเนี่ย อันไหนดี dry lip แล้วกันชอบแบบอะไรให้มันแบบชุ่มๆ วานิลา
อ๋อ เออเอา
แล้วก็ลองดูสิ ไม่มีสี
มีแค่กลิ่นอ่า
มีแค่กลิ่น
อาจจะว่าใช้ได้หมดทุกคนแหละ
ไม่มีสี ใช่ ถ้างั้นจบ อ่ะ ที่เหลือนะคะทุกคน นี่ จัดแจงไว้ให้ค่ะ
เออ
อะไรอ่ะ random good things dot co โอ้ยน่ารักอ่ะ ชอบชอบที่มีคนชอบเขียนอะไรอย่างงี้มาให้อ่ะ น่ารักจริงๆ น้องพรม
อ่าเข้ากับบ้านกันด้วย
อ่า เข้ากับบ้านเลย พอดีเลย รู้ใจอ่ะ สีได้เวอร์ เฮ้ยเฮ้ย
น่ารัก น่ารักเว้ย
ชิ้นนิ่มมาก นิ่มมาก ดีมากเลย อันนี้คือของจาก random random good things dot co ขอบคุณนะคะ อันนี้ดีมาก เดี๋ยวพลอยไปซื้อเพิ่มแน่เลยเนี่ย ไปดู อุ้ย ดีอ่ะ เออ test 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 หน่อย test หน่อย โอเคค่ะ มาต่อค่ะ อันนี้จากร้านมิช อุ้ย น่ารัก
นี่เขาฮิตนะช่วงเนี้ย
งานใสๆเหรอไปซูเปอร์ได้ไหมใส่อะไรได้บ้างวะซูเปอร์
ส้ม
ส้มหยุด
แบบมันหยุดเองอ่ะส้มหยุดส้มหยุด
ส้มหยุดเลยหยุดหยุดเลย น่ารักจริงขอบคุณนะคะร้านมิชมิเชลมิช
นี่ใช่ใช่
<laughs> อันนี้ Virgin X Mermaid เอ้ยงานสูตร นี
อุ้ยน่ารั่
น่ารัก
ก
ว้าย
เออพอดี
เป็นสูท crop สั้นๆหน่อซีดน่ารักอ่ะ Virgin X Mermaid ค่ะนี่ชอบชอบขอบคุณค่ะอาใส่เลย อ่ะอันนี้อันนี้จากทอนค่ะไม่รู้ส่งอะไรมา บุ๊บ อ้าว ส่งมาสองหรือ อุ้ย อุ้ย น่ารัก อุ้ยชอบชอบแบบนี้ เหมือนเขาตัดแขนแล้วคือไม่ให้โปด้านข้างก็จะมีแบบอันนี้ด้วยคุณชมพู่ใส่บ่อยมาก T O H N S ด้วย จัดไปค่ะทุกคนมีสองตัวแต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้สองตัวนะคะไม่ให้ค่ะเก็บค่ะ อันนี้อะไรอ่ะนี่ค่ะ คุณพลอยหอวัง อู้ ส่งมาเยอะมากเป็นถุงเลยอ่ะ
สมสุขสมสุขเนี่ยหรอ
สมสุขคุณ belly shirt belly shirt คือ crop ใช่ไหมฉันใส่ว่า ไม่ crop อันนี้คือทรงอะไร tummy top ทุกคนอันนี้คือลายงูหรือลายเสือ
ไหน งูเอ๊ะ
งูเหรอ อ๋อผ้างานผ้าใส่คู่กับเสื้อก็คือจบ อ่ะได้ อันนี้อะไรอ่ะ
มันเป็นชุดหรือเปล่าอันนี้
เป็นชุดเป็นชุดอันนี้น่าจะมาเป็นชุด อ่ะกางเกงกางเกง
อ่า
ก็คือพนักงานอยู่ซาฟารี
ในวันสบายสบาย
ขอบพระคุณค่ะแต่ว่าว่าพอจะต้องให้เสื้อแหละเสื้อยืดอ่ะให้อันแขนยาวนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
แต่ยิ่งใหญ่นะ
โอ้โห นี่
ว้าย
เขาทำให้เลยอ่ะ Special thanks from Merz Thailand เฮ้ย ดูสี palette ดิ สีดีมาก เฮ้ย packaging ให้ไปเลยสิบคะแนนเต็ม คุณดู packaging เป็นเหมือนช็อกโกแลตใช่ป่ะ แต่เปิดมาข้างในคือสีคือเลิศมากแม่
โอ้สีดีมาก
ส
เขาทำเออีเขาทำ palette สวยเนาะ
โอ้ยดูแพ็คนี้ดิ อ่ะ มันมี Highlight and Glow Kit เฮ้ยไฮไลท์เลิศมากอ่ะ ไฮไลท์สีแบบแรงดีอ่ะ
ทุกเฉดนะ
ครบทุกเฉดอ่ะ เราลองไหมสักสีหนึ่ง ลองสีไหนดีอ่ะ
สีทองดี
อันนี้แกล้งหรือชอบหรือรักหรืออะไร สิ่งที่ทำอยู่ อุ๊ย คุณ เห็นไหมแต่เราดูตาเปล่านี่คือวาวขึ้นมา
ใช่มัน วาวขึ้นมาเลย
งานวาวเราขอเก็บแค่นี้ได้ไหมเราชอบบรัช อ่ะอันนี้เราให้ได้ไหม
ได้
เขาจะว่าเราไหม อ่ะอันนี้นะคะมันก็จะไปแบบหลงหลงเล็งๆพอเราเก็บไว้แล้วนะคะสามอย่างเราขอเก็บอันนี้กับอันนี้นะงานงานแพคเกจจิ้งแล้วกันนอกนั้นอ่ะใส่ในกระเป๋านี้คุณ อ่ะโชว์ได้โชว์ได้อันนี้โชว์ได้นี่นี่ดูเป็นนี่เป็นแบบ makeup artist แบบ ทำงานมาค่ะแบบ อุ้ย เห็นคนแท็กใน ไอ จี ว่าอันนี้น่ารักมาก นี่ เป็นเสื้อลายดิฉันเอง นี่น่ารัก คุณมีของลูกๆด้วย ฉันชอบ
อยู่ๆก็มีเสื้อวง
อันเนี้ยลูกๆลูกๆโอแกงโอเลี้ยงโอเด้งโอโตโร่ ทุกคนค่ะอันนี้ให้ไม่ได้ว่าเป็นหน้าดิฉันแล้วก็ลูกๆดิฉันว่าให้ไม่ได้ เสื้อวงอ่ะอันนี้ร้านเพื่อนแล้วเพื่อนส่งอันนี้มาให้อ่ะลองเข้าไปลองดูหน่อยดิเสื้อมันส่งอะไรมาให้ อ่ะ อ่ะเพื่อนส่งอันนี้มาให้ค่ะเป็นแมสค่ะมีขายที่ร้าน Air Space นี่ อุ้ยน่ารัก เอ้ย งานผีเสื้อ ก็ติดฮิปฮอปหน่อยนะชิก็ติดฮิปฮอปเนาะชอบขอบพระคุณค่ะ มาเรามากล่องใหญ่แล้วล่ะ อะไรอ่ะ
ว้า
ว้า ดูไม่ออกมันคืออะไรวะ
อ๋อนี่
มี จาก Beamy Flowers ค่ะอ๋อนี่เป็นงานของขวัญเนาะโอ้ยหรือว่ามันต้องอยู่ในในกล่องวะ
เออนี่ฉันกำลังงงว่าเขาให้แกะหรือมันคือแบบ display หรือเปล่าเนาะ
display วะ
อาจจะประกอบใหม่
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันเนาะอ่ะผูกใหม่ผูกใหม่ ทางร้านเราขอโทษเราไม่รู้จริงๆนี่โอ้ย ขอบคุณนะคะร้านอันนี้ชื่อว่าเบนนี่นี่นี่ Be My Flower ค่ะ ซื้อเป็นของขวัญได้ค่ะเลิศๆโอเคค่ะก็ของก็จะประมาณนี้นะคะที่ส่งมาให้ดีใจมากเพราะได้เสื้อผ้าเยอะเหมือนกันครั้งนี้มีแต่เสื้อผ้าด้วยแล้วสิ่งที่ชอบมากเพราะว่าเพิ่งทำคอนโดเสร็จพรมค่ะพรมค่ะพรมชอบมากยังไงเดี๋ยวจะเขียน list ไว้ให้นะคะว่ามีร้านอะไรบ้างที่ส่งมานะคะใครสนใจชิ้นไหนนะคะก็ลองเข้าไปดูแล้วกันค่ะแล้วก็พอมีของมาฝากให้ทุกคนด้วยนะคะยังไงก็ติดตามกติกาได้นะคะในแฟนเพจ Facebook นะคะของ PaloyCanDo ค่ะ และอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างบนโซเชียลมีเดียทั้งหมดแล้วก็เข้าไปดูใน ไอ จี ด้วยก็ได้นะเพราะ ไอ จี คน follow ยังน้อยอยู่เลย บ๊ายบาย